โอ้ยพี่น้องออกมา ออกมาสวนคุณยาย มาพ้อบักทันกำลังสิเป็นดอกเหม็น ดอกบักทันนี่ยสวาเด้อมันเหม็นค่ะอีหลีเด้อคนเหม็นคือขี้นี่ บัดนี้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนี่ย เอามันจะได้กินบ่ล่ะคุณยายมันคือจะมีแต่เพลี้ยมีแต่แมงแถ่มันแมงอีหยังแล ว้ายระวังพี่น้องมันแมงอีหยังนะเหรอ แมงอีหยังเนี่ย เห็นบ่เจ้าเห็นบ่ หยาบหยาบหยาบอยู่ แมงอีหยังเลยมันเป็นเจ้าใดล่ะพี่น้อง เหม็นเหม็นคือมันมาตอมดอกอันนี้แล้วป๊าดเดี๋ยวมันกำสึกมึกอยู่ อันดอกบักทันเนี่ยมันเหม็นตัวทุกคน เหม็นคือขี้นี่ วันนี้เบิ่งบักพร้าวแล้วแต่ละต้นพี่น้อง บักพร้าวแล้วแต่ละต้นเป็นแซงเป็นแซงเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ อันนี้ก็เป็นบ่อปลา บ่อปลานิ่นตะกี้นี่ ว่าแต่อยากปลาเผาปลาหยังนี่มานี่แล้ว เอาเงี้ย เอาอาหารบ้านแล้วก็ เอาแหตุ่มเอาโหลดเด้ ลูกปลากำลังไงลูกปลานิ่นกำลังไงหยาบหยาบอยู่ ตะกี้มาเก็บบักหอยบักหยังก็มางมเอาบักหอยจูบพี่น้องแล้วเบิ้ง นี่บนสุดท้ายบักหอยให้เบิ้ง มื่อเจ้าเหลียวเห็นบักหอยบ่ มื่อเจ้าเหลียวเห็นบ่ เจ้าเหลียวเห็นบักหอยน้ำยายบนบ่ อยู่ในน้ำ กำสึกหมึกอยู่เห็นบ่ บักหอยได้กำสึกหมึกอยู่ พูดอ่ะ อยู่น้ำใบ อัน ใบบักพร้าว ใบบักพร้าวพี่น้อง มือเจ้ากินดอกหังบ่อยากบ่พากันอยากบ่พากันออกมา อันนี้คือเราเป็นแม่ยายซานเด้ แม่ใหญ่นี่คือเราเป็น <laughs> แม่ใหญ่นี่พ่อใหญ่นี่เราเป็นแม่เป็นพ่อยายซานเด้ทุกคน บัดนี้ยายบนเป็นหลาน คือเราอ่ะ เป็นน้องพ่อยายบน แล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง ว่าเจ้าเห็นบ่ ว่าเจ้าเห็นบักหอยบ่ <laughs> ว่าเจ้าเห็นบักหอยบ่กำสึกมึก เห็นบักหอยบ่กำสึกมึกเยอะ เห็นบ่ แต่หน่วยบักหอยนั่นน่ะ มันเขามันอีหยังก่อน <laughs> ขี้ไข่น้ำจับมันพี่น้อง ขี้ไข่น้ำจับมัน บักหอยจูบ น้ำมันเงานั่นเบิ่งเบิ่งป่ามันบ่อน ป่ามันบ่อนคักแต่บุยบุยอยู่ ปะนิน แต่ละคุณยายปะ ไปตัด ฮะ อันนั้นก็ ยายเจ้ายายเจ้าอยากบ่เจ้าคือบ่งม เจ้าเก็บเอาน้ำมูนี่ก็ได้เด้ล่ะ เจ้าคือบ่เก็บเอา ก็หน่วยใหญ่อยู่เด้เจ้าก็เก็บไปขังแล้วก็เอานั่นล่อนล่อน ข้าวเดียวตันตัว น่าบ่น่าบ่เนี่ยอากลากอยู่นี่แม่ยายเอาบอกเขาสิเก็บให้ เอาจักถ้วยบ่ <laughs> เอาพอนะโอ๊ยบ่มีผู้เก็บให้กินติ เอาของกูมาเก็บให้ อากลากอยู่เนี่ยสิอึดสิอยากยังเรียกเอาหน่วยใหญ่ก็ได้ตัว เนี่ยเลี้ยวเห็นอยู่นี่แม่ เนี่ยมันบ่น้อยน้อยได้ย้ายนี่แม่
เนาะ
เนี่ยน้อยซ้ำนี่เนาะ มันสิเลี้ยงให้เอายุ่มๆนี่ก็พอตันตัว อย่าให้น้ำมันขุ่นเจ็บบ่ได้มันยังบ่เห็นหูเจ็บ ตีงบ่ได้เด้ ตีงมันลอยลอยลงรถเด้ เจ้าไปเห็นหูมาเจ้าคือเก็บเอายาย
อืมไม่เห็น
โอ้ยอยู่กับอันหม้อเข่าหม้อแกงตัวนี้ หน่วยใหญ่อยู่ได้ล่ะ
ไม่ให้ซ้ำกันกับลูกสาวผมด้วยเนาะ
เออ ผมหอยจูบให้คุณยายจะข้าวกันพี่น้อง คุณยายว่าอยากกินบักหอยพะนะมันไม่ใหญ่แหม่จังบ่กินเอาวะ
ไม่คิดจ้าเสีย
แต่ว่ามันบ่งามน่ะเจ้าต้องเอาไป ขังแล้วเอาอันนั้นฮ้อนแม่ยาย
เอาหยัง
เอาหวิงแล้วก็เอาอันสากกวนกวนกวนแม่
คนมันออก
เออรู้ดอกเบิด บอกหอยพันปีเจ้าเหรอตัวเนี่ย
พันปี
พันปีพันปีตัวมันเขาเก็ตกูเลย
มันเป็น หนามเป็น
เจ้าน่าเป็นขุนมาแล้วเว้ย หาตัวน้อยใหญ่ๆ ปาดหน่วยใหญ่ได้นี่แม่ โอ้น่ะ
เนาะ
เฮ้ยนางเฝ้าอยู่อยากกับว่าหา เอาไปต้ม
นกกัน ว่าที่หาให้ดอกแม่ที่หา
สิหาให้ดอกแม่ติ
แต่ไปถึง จะไปถึงเอาไปพักที่เล็กไปถึงจอดเอ๊ะวันกินเข่าเลยไว้ก็เอาไปถึงจับ
เอาไปจิ้มใส่ละ
จับมันโดนไหล นี่ไหลกันเขาเอาไปถึงจะได้ มันโตอยู่
บ่เฮ็ดกินหลายเขาก็ มันกะ
บ่มีผู้เก็บหอยให้สนุกเลยว่า
ของอยู่ในตู้นั่นยายคันมันโดนเกินกำหนดมันก็เบิดคุณภาพ
ในตู้ก็ได้เนาะ เป็นเดือน2 เดือน
เนี่ยซ้ำนี่ล่ะหน่วยซ้ำนี่ล่ะกำลังงามน่ะ ป๊าดหลายตัวนี่อากลากอยู่
หลายตัวแพผัก
เอาอยู่บนนี้บนเดียวก็พอดู แต่ว่าอยู่น้ำมัน ผักบุ้งเด้อกับการนั่น บักพร้าวเด้อยาย
มันอ้วนดี
หน่ วยใหญ่ หน่วยใหญ่
เพิ่งมันอ้วนน้ำมันได้กิน
อันนี้นี่มันมากินหัวอาหารน้ำป่าตัวนี้หลายๆอยู่นี่ มันมากินหัวอาหารน้ำปลา มีอันว่านหัวอาหาร มากินหัวอาหารน้ำป่ามันมากวางอยู่นี่ อันซาเขียวหน่วยหน่อยหน่อยเก็บสียา
บักจุกมันไปเก็บมาขายให้แหละ
เอ้ย
ทีละ50 60
อีนางนั่นมันบ่รู้จักดอกมันหูแตะซื้อกินอย่างเดียว
ที่แหละมันหูจักไหม
บ่คันยากบ่ยองยากดอกยาย
ขนแก่นเนาะ
โอ้หน่วยใหญ่หลายอากลากอยู่ ถ้าเสียวไงมันอ่านที่เป็น แต่ว่าเขา โอ้ยมันเห็นหู
เขาเห็นหนูเนาะ
คุณนะ กล้องโทรศัพท์ญี่ปุ่นคุณนะมันเห็นเจ้าของว่าคุณดิ ตั้งไว้มันเห็นเจ้าของว่ากล้องคนกองฝอย อีนางซานกันยากมันมัวอีสี ไม่ได้ออกไปหามัน2 มือ3 มือเหรอ
คือว่าลูกได้แล้ว
เขาเอาอันนั้นตัว ส้มมันขึ้นน่ะยาย
เอาหยัง
เขาเอา <laughs> รอบ เอาอันนั่งห่านใส่มันแล้วก็ เอารอบดึงมันขึ้น
มันขึ้นมันยืนอยู่บ่ฮะนี่ยัง
ยืน
ยืนยังอยู่
กันยืนได้แล้วมันก็ยืนได้มันก็ย่างได้
มันยืนได้แล้ว
มันเนี่ยมันลุกบ่ขึ้นคันลุกขึ้นแล้วมันก็ไปได้ โอ้ยหน่วยงามอยู่ยาย ยับออกจากกล้องมันน่ะตันกล้องอื้ออยู่น่ะ ใส่ถ้วยมันน่ะตัว เดี๋ยวเนาะ ตัวนี้มันบ่มีแล้ว เลี้ยงก็เลี้ยงพูดเลี้ยงพู เลี้ยงจนน้ำขาดคว้างจะหยังมามี บักจุกมันไปหาใส่คว้างเลยคว้างหนาคว้างอยู่เฮียนนั่นบ่
พ่อเฮียนนั่น
น้อยซ้ำนี่หลามยังค่อยบ่ กินยาก ที่แต่มันขี่ตะหลืนเกาะเนาะยายเนาะ โอ้ยผมจุ่มน้ำเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี้มามัดผมมัดหัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์ทางตู้โอ้ย <laughs> การนกเขาทางโทรศัพท์ ไปเก็บเอาตั้งกันยาย โอ้ยซ้ำนี่ก็พอแล้วสวยนี่ ที่ปวดผัก นั่นอีกเสียนะ เรียกเอาจะไม่ไง ของอีหลี
อยู่บ้าน ใบไม้
เอ้ยจะว่าตื่นหยังดอกนกนี่ก็ได้
ขาว
ยินอยู่ดอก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 อยู่ เปล่าก็มากมากได้บักหอย
ยังไง
เอ้ยก็ในนางกิมดอกเลี้ยวเลยมันน่ะ ไปกินดอกเขา พ่อใหญ่สีเป็นหยังคือนอนแองแรงใส่
ชอบ
พ่อใหญ่สี
น้อย น้อยก็ตื่นแล้ว
เอาดอกหน่วยหน่อยๆนั่นน่ะ
หาหยังหาจูบ
โอ้ยก็บ่ฮอดจูบลาบเลย ยายเป็นอะไร
อ้าวของนั่นเป่าคือกัน
โอ้ย ก็มันขึ้นไปอยู่หมอได้มันก็ขึ้นไปล่ะเนาะ
ต้มไม่กินความกินแล้ว
ก็ต้องให้กินเนาะ เขาอยู่ในหม้อ
โอ้ยคนนี้ว่าอยากนะกินเรื่อยอยู่เด้อ
อยู่ขว้างนั่นหน่วยใหญ่บ่ใหญ่
แต่มีหน่อยมีใหญ่แหละ เขาโอ้ยเขางุ้มซุมือ
ผู้ใดเราไปงม
หาขายนะมันเครียดนะงุ้มซุมือ
โอ้เขาบ่เครียดอ่ะ